ผีในทางพระพุทธศาสนา ใครว่าพระพุทธศาสนาไม่มีผี หรือไม่เชื่อเรื่องผี อย่างเรื่องที่จะยกมานี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล แสดงให้เห็นว่าผีในทางพุทธศาสนามีลักษณะเป็นอย่างไร มาทำความรู้จักกับผีในพระพุทธศาสนาผ่านเรื่องราวเหล่านี้กันเถอะ ในสมัยพุทธกาลก็ปรากฏการณ์ผีเข้าคนเช่นกันนะครับ ในพระวินัยปิฎกกล่าวว่า เคยมีพระภิกษุสังหารพระภิกษุที่ผีเข้าเพราะความกลัว พระภิกษุผู้ฆ่าสำนึกได้ว่าตนต้องอาบัติแน่นอน เรื่องนี้ทราบถึงพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่าไม่อาบัติ เพราะเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่า ต่อมาเกิดเหตุพระภิกษุถูกผีเข้าอีก พระภิกษุพยายามฆ่าพระภิกษุรูปนั้นด้วยความตั้งใจ พอฆ่าแล้วก็กระวนกระวายใจว่าตนจะอาบัติไหม พระพุทธเจ้าตรัสบัญญัติว่าหากตั้งใจฆ่าเป็นอาบัติปาราชิก พระภิกษุรูปหนึ่งถูกผีเข้า พระภิกษุรูปอื่นพยายามฆ่า แต่ฆ่าไม่สำเร็จ พระพุทธเจ้าตรัสบัญญัติว่าเธอตั้งใจฆ่า แต่ฆ่าไม่สำเร็จยังไม่ผิดศีล ไม่หลุดจากการเป็นภิกษุ แต่เธอมีเจตนาดังนั้นจึงต้องโทษระดับอาบัติทุลใจ พระภิกษุรูปนั้นกระทำผิดแต่ยอมรับแล้วว่าจะไม่ทำอีกนะครับ เป็นอาบัติขั้นเบา หรือพระภิกษุรูปหนึ่ง ป่วยเพราะผีสิง บรรดาพระภิกษุพยายามรักษาอาการอย่างไรก็ไม่หาย จนกระทั่งพระภิกษุที่ถูกผีสิงเดินไปที่ร้านขายเนื้อหมู แล้วกินเนื้อกับเลือดสดๆที่นั่น อาการก็ดีขึ้น จากเหตุการณ์นี้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่า หากกินเนื้อและเลือดสดๆ เพราะถูกผีสิงไม่อาบัติ ในอรรถกถาบอกวิธีขับไล่ผีที่เข้าสิงคนไว้ว่า พึงเอาใบตาล หรือเส้นด้าย พระปริตผูกไว้ที่มือหรือเท้า พึงสวดพระปริตทั้งหลายมีรัตนสูตรเป็นต้น ฉะนั้นการสวดพระปริตสามารถช่วยขับไล่ผีได้ พระปริตนิยมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตำนาน อาจคุ้นกับคำว่า 12 ตำนานและ 17 ตำนาน ตำนานในที่นี้ไม่ใช่ตำนานที่ใช้สำหรับ เรื่องเล่าหรือนิทานที่เล่ากันมาหลายร้อยปี แต่มาจากคำว่า ตานะ หมายถึง เครื่องต้านทาน ส่วนพระปริตรนั้นหมายถึงปกป้องคุ้มครอง ฉะนั้น พระปริตร ซึ่งประกอบด้วยบทสวดทั้ง 12 บท สวด เพื่อปกป้องคุ้มครอง และต้านทานสิ่งอัปมงคลและภัยทั้งปวง เพื่อเรียกขวัญกำลังใจ และบวกกับความเชื่อว่า พระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า คงช่วย ได้จึงสวดบท ปฏิจจสมุปบาท